ต้องบอกคุณผู้ชมว่าพอขึ้นชื่อมาว่า Jurassic World ผมก็เข้าไปกดดูแบบไม่คิดมากเลยเลยครับ และผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ติดตาม The Moof ก็น่าจะเคยไปดู Jurassic Park ภาคแรกในโรงภาพยนตร์แบบผม และนี่ยังเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตที่ผมได้เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์อีกด้วย ฉะนั้นพอ Jurassic World Camp Cretaceous ขึ้นมาใน Netflix นะครับผมก็เลยไม่ลังเลที่จะเข้าไปดูจนจบแบบรวดเดียว ซึ่งมันก็เป็นที่มาของ EXP episode ที่ 25 ที่ The Moof จะมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากดูจบแล้วผมคิดเห็นยังไง อีกทั้งเนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็ขออนุญาตให้ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนได้เลยนะ Jurassic World Camp Cretaceous เข้าฉายใน Netflix ไปเมื่อ 18 กันยายนที่ผ่านมาครับ ด้วยฝีมือการกำกับของ Zack Stentz โดยเขาคนนี้ได้ฝากผลงานในฐานะเป็นหนึ่งในทีมเขียนบทภาพยนตร์ให้กับ X-Men First Class และ Thor มาก่อน ส่วนในเรื่องหลักจะดัดแปลงมาจากงานเขียนของ Michael Crichton ที่มีชื่อหนังสือตามชื่อหนังภาคแรกเลยว่า Jurassic Park นอกจากนั้น Camp Cretaceous ยังได้ Steven Spielberg มาเป็นที่ปรึกษาให้ด้วย ซึ่ง Spielberg ที่เป็นผู้ให้กำเนิดหนังไดโนเสาร์เรื่องนี้ก็ได้ให้แนวคิดสำคัญเอาไว้นะครับว่าแม้ Jurassic World Camp Cretaceous จะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแต่เขาไม่อยากให้มันเป็นหนังสำหรับเด็กแบบจ๋าๆจนเกินไป แต่ว่าอยากให้มีกลิ่นอายและก็รสชาติของความเป็น Jurassic Park ใส่เข้าไปด้วย ดังนั้นแม้ตัวละครเด็กๆทั้ง 6 คนจะเข้าไปที่เกาะอิสลานูบลาแบบนักเรียนคัดเลือกเข้าแคมป์ แต่ว่าอันตรายที่พวกเขาต้องเผชิญก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 8 ตอนครับ โดยแต่ละตอนจะมีความยาวประมาณ 25 นาที ซึ่งเป็นความยาวที่กำลังดีสำหรับคนดูหลายๆคนนะครับ เช่นดูตอนกินข้าว ดูก่อนนอน ความยาวประมาณนี้ถือว่าเหมาะสมมากๆครับ ส่วนเรื่องราวนั้นเปรียบได้กับการ spin-off แบบเกม Resident Evil 2 เลยนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับ Jurassic World แต่ว่าเปลี่ยนมาเล่าผ่านมุมมองของเด็กทั้ง 6 คนแทนนั่นเอง ตัวเอกของเรื่องอย่างเดเรียสเด็กน้อยที่คลั่งไคล้ไดโนเสาร์มากๆ ได้เคลียร์เกม Jurassic Park VR ผ่านเป็นคนแรกของโลก เขาก็เลยได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมแคมป์ Exclusive แห่งนี้ครับ ส่วนเด็กคนอื่นๆก็ผ่านการคัดเข้ามาด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นตัวละครทุกตัวก็มี character ที่ชัดเจนในทางของตนเองทั้งหมด มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคนในกลุ่มนั้นมีสีสันและน่าติดตาม เพราะด้วยนิสัยและ background ที่ไม่เหมือนกันเลยนั้นช่วยขับเคลื่อนให้เรื่องราวสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะเราจะต้องลุ้นว่าพวกเขาจะไปก่อเรื่องอะไรกันอีก หรือจะร่วมมือกันได้หรือเปล่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก การดำเนินเรื่องใน 3 episode แรกจะเป็นการปูพื้นฐานให้คนดูได้รู้จักตัวละครหลักทั้งหมดกันก่อนครับ แล้วจากนั้นเมื่อเข้าสู่ chapter ที่ 4 ตอนนี้เนี่ยแหละที่ความสนุกจะเริ่มต้นขึ้น เพราะมันจะไปคาบเกี่ยวกับเหตุการณ์ความวุ่นวายใน Jurassic World พอดี ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากเพิ่มอรรถรสในการดูก็อาจจะไปดูหนังเวอร์ชัน reboot ภาคแรกก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาดู Jurassic World Camp Cretaceous ทีนี้ในส่วนของความรู้สึกหลังดูจบของผมก็คือผมค่อนข้างชอบด้วยเหตุผล2ข้อใหญ่ๆนะครับข้อแรกก็คือความตื่นเต้นที่ได้จากสถานการณ์ต่างๆภายในเรื่องนั้นไม่ได้แตกต่างจากเวอร์ชันภาพยนตร์เลยเพราะถึงแม้งานคอมพิวเตอร์กราฟิกอาจจะไม่ได้สมจริงมากแต่ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดของหนังก็ทำให้การไล่ล่าจากไดโนเสาร์นั้นยังคงแบบฉบับของ Jurassic Park เอาไว้เป็นอย่างดี เรื่องที่2ก็คือประเด็นเนื้อเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นโลกของ Jurassic World ในมุมมองใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นในเวอร์ชันภาพยนตร์หรือว่าจะเป็นบางอาณาเขตบางพื้นที่ที่ตัวละครในหนังไม่ได้เข้าไปแต่ว่าเด็ก6คนนี้ดันพลัดหลงเข้าไปในนั้นซะได้หรือจะเป็นแง่มุมเนื้อเรื่องบางอย่างที่ไม่ได้เล่าเฉพาะความสามัคคีแต่ว่ามันมีปมบางอย่างที่แฝงมากับตัวละครบางคนในกลุ่มอีกด้วยครับทว่าผู้กำกับก็ถ่ายทอดทั้งในด้านของการผจญภัยและในแง่ของความสัมพันธ์เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังออกมาได้ดีและก็เข้าใจง่าย อย่างไรก็ตามถ้าจะมีเหตุผลสักข้อที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่คนดูจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ก็คือเด็กทั้ง6คนดูจะเก่งเกินความเป็นจริงไปหน่อยครับคือไม่ใช่ว่าพวกเขาเชี่ยวชาญทักษะในการเอาตัวรอดการต่อสู้อะไรทำนองนั้นนะแต่มันอาจจะเป็นในเชิงของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเกินวัยซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้ติดอะไรนะครับเนื่องจากหนังต้องการจะชูความเป็นเด็กที่ต้องแก้ไขสถานการณ์อยู่แล้วและเขาก็ได้ปูเบื้องหลังเอาไว้แล้วด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นพระเอกที่เป็น dino nerd หรือว่าเป็นเด็กที่คลั่งไคล้ไดโนเสาร์นะครับมันจึงทำให้เดเนียสนั้นมีความรู้มากกว่าเด็กคนอื่นๆและเขาจะเป็นผู้นำเมื่อต้องรับมือกับไดโนเสาร์ประเภทต่างๆเป็นต้นแต่ก็นั่นแหละครับถ้าจะมีสักเหตุผลหนึ่งที่คนดูบางส่วนจะไม่ชอบก็คือเด็กกลุ่มนี้เอาตัวรอดได้เก่งเกินความจริงไปหน่อยนั่นเองครับฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมจะดูหนังเรื่องนี้นะครับให้ผมแนะนำเลยก็คืออย่าคิดมากกับความสมจริงนะครับปล่อยตัวเองให้ไปกับหนังก็จะสนุกกับการผจญภัยของพวกเขาทั้ง6คนได้อย่างแน่นอน ทีนี้เรื่องสุดท้ายมาดูสรุปคะแนนรีวิวจากสำนักรีวิวหนังกันบ้างนะครับ IMDb ให้คะแนน 7.6 เต็ม 10 Rotten Tomatoes 71% นะครับและคะแนนจากคนดู 1,034 คนนั้นให้คะแนนไปที่ 4.8 เต็ม 5 คะแนน ซึ่งก็ต้องบอกว่าผลคะแนนรีวิวส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเอาเป็นว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาหนังดูในวันพักผ่อน Jurassic World Camp Cretaceous น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีให้กับคุณผู้ชมได้แน่นอนครับนอกจากนั้นคุณผู้ชมที่ชอบดูผ่านคอมพิวเตอร์และอยากได้หน้าจอดีๆไปดูก็ต้องแวะไปหาซื้อกันได้ที่ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์หรือว่าอื่นๆอีกมากมายรวมทั้ง Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาวนึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวครับทีนี้ถ้าได้จอดีๆมาแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกอยากดูรวดเดียวจบแบบไม่พักเลยก็อย่าลืมแว่นถนอมสายตาคุณภาพสูงจาก Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อคุณผู้ชมที่ต้องอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆด้วยเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ทำให้ใส่สบายดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้นลดอาการปวดตานะครับอีกทั้ง Ophtus ยังประกอบด้วยขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นนั้นมีความทนทานสามารถตกไม่แตกทับไม่หักการันตีคุณภาพด้วยการที่เกมเมอร์มากมายเลือกใช้สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code TheMoof ก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยครับเอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ